เดี๋ยวแมว
อืม
นั่งก่อนค่ะหมูตุ๋นไก่ตุ๋นเย็นตาโฟต้มยำน้ำตกมีค่ะ
หิวไหมล่ะ เดี๋ยวกินก่อนค่อยไป
กลับไปนั่งได้นะคะ
หมูน้ำตกหมูต้มยำข้าวขาหมูค่ะ
แม่หิวยังล่ะ ฮะ
จานด้วยเดี๋ยวไปกับ
เออเราไปทำบุญก่อน
ทำบุญกันนะ
นุ่นไปซื้อข้างหน้าก็ได้นะ
ป้านะฮักเนาะ
อืม
เอาแมวเนาะ ใบก็ได้ป่ะ จะหักเป็นป่ะ
ไปทำบุญก่อน
โต๊ะแม่งมีเด็กทุกโต๊ะเลยอ่ะ
มันก็จะถึงแล้วน่ะ
มีงานกันหรือเปล่า
ผมมาเอาดอกไม้ไปให้ส่วนมากไปให้เนี่ยนะ เอาไปให้กับงานวันเกิดงานให้งานทำบุญบ้านอะไรเนี่ย
บางทีมาหน้าภาพก็มีนะ
เจ๊งานยังอยู่
ถึงไหนแล้วคะถึงไหนแล้ว ขอบคุณไหมคะ 20 บาทเลยค่ะ
ดีเลยนะ
ก็เขาบอกว่าจะมี
ดูห้องยังแล้ว
ใครจะไปรู้ว่าผมเจอ ใส่ถั่วใส่อะไรได้
กำลัง
นี่เราบดน้ำแข็งมันบ่
อืมมะนาว ก็บีบมะนาว